บทสวดมังคลระสุตังอสีวนาจลภารานังปันติตานันจะสีวนาปูชาจะปูชะนียะนังเอตัมังคะรมุตมังปฏิตรูปะเตสะวาโซจะอุเพจะกัตตาปุลญยญญตาอัตตาสัมมาปะนิธิจะเอตัมังคะรมุตมังภาหุสัจจันจัดสิปันจะ วินโยจะสุสิกิโตสุปาสิตาจะยาวาจาอิตัมมังคลมุตตะมังมาตาปิตตอุปัฏฐานังปุตตะทานัสสะสังฆหูอนาคุลาจะกรรมันตาอิตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรมมะชิยาจะยาตากานันจะสังฆหู ปนวัตชานิกรมมานิเอตัมังคะลมุมังอารตีวิละตีปาปามัชฌปานาจะสัญญะโมอปะปมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคะมุตมตังคาวะคาลาโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกัดตันยุตา กาเรณะธรรมะสวนังเอตัมมังคะลมุมตมังกันตีจะสสวะจันสตาสมานาณนัจทัศนังกาเลณะธรรมะสากัดฉาเอต,มมต,มตัมมังคะลุมตมังตัปโญจะพรมะจะริยันจะอ,อริยะสัจจานะ ทัศนังนิพพานะสัจธิกริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธะโลกัตธรรมมหิจิตตังยัสสะนกรรมปติอสุกังวิระชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัน สัพพะถะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคะนะมุตตมังมังคะนะมุตตะมันติบทสวดนาตนะปริศยังกิติวิตังอิทะวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโมสมังอัติสถาคเตินะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยทตชคาตักกยมุนีสมาหิโตนาเตนนาเตนะธรรมเมนะสมาิกิจิอิทัมปิธรรมังรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ ตัว,วติ่โหตุยำพุทธ,ธเศธโถปะลิวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะนีกันชมาหุสมาธินาเตนะสามูะวิจติอิรัมปิรัมเมรัตนังปณิตัง อิเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปัสสธาจตาลิเอตานิทุคาณิโหติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหับพระลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปะ ยุตตาอนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตะมาสาสะนำหิเตปฏิป,ต,ต,ปต,ตาอมะตังวิไคยหะพัทธามุธานิพุติงพุทชะมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเ,นะเจนะสัจเจนะสวัติหมูนตุขีนังภุรานัง นวังนัตถิสัมภวังวิรัตะจิตตายะติเกวิสัมิงพระวิสัมิงพรวัตสมิงเตขีณะพีชาอะวิรุติฉันทานิพันติทีลายะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอตเินะสัจจณนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสถวันอัอตตาเหวะจิตังเสยโยนาจายังอิตราปรชาอตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนคันทโพนมาโรสหพรม,มุนาชิตังปะปะจิตังกะยิลาตถารุป,ปัสสะทันตุโน บทสวดเกดสปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะปะขวตาชาณตาปัส,สตาอาระสหตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมหมาอนุสสะเวนมาปรัมมะปะายักมาอติกิรายมาปติ ปะตะปิตะกะมัมปิตะกะสัมปะทานะปะธานีนมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอากาปาละละปะลีวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภัพพะดูปะตายะมาสัมมโน โนคุยะฐาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยาถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาทาวัจชาิเมธรรมาบินยูคละหิตาอิเมธรรมาสมตะสมาธินาอหิตายะสุขายทุกขายะสังวัตตันติอัตตุมีเหปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเหอตตะนาวะชาเนยยะถาอิเมธมาอุตลาอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมาบินยูปสัสสาอิเมธมาสมัตาสมาทินาหิจายะสุขายะสังวัตตันติอัถฐตุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทสวดอุปเนยยอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมัปปะมายุงชาลูปะนีจัดสะนาสันติตานาเอตังพยังมรลณีปีฆมาโนปุญญานิกายิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติวิชีวิตะมัปปะมายัง ชาลูปะนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมารน,านีปคววโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวะมาโนปะกะโลติปุญ,ญง ธรมโมหาวีรักขติธรมมจาริงธรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนทุกขะติงคัตติธรมมจารีสัพเพสังคาราอนิจาติยะธาปัญญายะปัสติปัฏฐะนิพินทัติทุเขเอสามะโควิสุทธิยา ตพเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐะนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาตะเพธัมมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐะนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา